ลื่นเลยปะนาง ยังไม่รู้สัก วะลื่นหรือบ่คือว่าเนื้อกูบ่ ไม่ใช่เนื้อกูบ่
เนื้อกูบ่
โอ้ยพลาดไหม โอ้ย
มาเนี่ยอีสาน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งปะนางดึงกัน
สบายปานใดแล้วไม่สิทับพ่ออยู่
อ่ะโอ้สบายดีปะนาง
โดย สบายดี
เรากุมดึงไม้นะ แล้วบ่ได้สิหลุดแล้ววะ เจ็บหัวนะปะนางนะ ตากแดดเนาะ
แดดแล้วเจ็บหัว สู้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 แม่นางสู้
จะทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคนรวย เอา
หาเช้ากินค่ำมันเป็นแบบนี้ล่ะ
ชีวิตยังไม่ชินก็ต้องดิ้นกันต่อไป ลองลงมาฟาดเฮาฮ้องเพลงอยู่เด้อ
ลงมาหน่อย ลงมาหน่อย จะได้เฮ้ยมันบ่ลง โอ้ย เหนื่อย สุดแล้ว มันสิดีทั้งที่ดูไปปะ มันทำ
โอ้ย
พลาดแล้ว เออ เอาลง เอาลง
โอ้โห
เฮ้ วู้ มาซื้อฟืนก็อย่า มาซื้อถ่านก็อย่าต่อหลาย มันเมื่อยสิล่ะ
เพื่อที่จะเริ่มเนาะ ไปนะ เขาสะสมเงินซื้อจักรสติ้งไป เก็บเงินไปนะ ไปก่อนนะ ตอนนี้เขามีแล้ว 50,000 เจ้าเลยค่ะ
โอ้ย มีได้ละสิได้ หาแต่มี 50,000
เอา
คนหาก็ได้ 20,000
เอา ก็น้ำเนาะ
โอ้ย เที่ยงแล้วสิ ตุย อดเอา เดี๋ยวลูกชายมาตัดซอย เอาเลื่อยคอยขีดเสียว หมวกก็ไม่ได้ใส่ ห่อนนั่งหัววูบๆอยู่
บึดจำบึดเออบึดจำบึด ป้าเจ้าเผื่อสิขาด
มีหน่อไม้ขายคุณพี่ ขายหน่อไม้กับผมเข้ามาเนาะ
ตุกฮะ
มาหาตัดฟืนคนเดียว
ว่ามัน ราคาหาอยู่หากินอยู่นะตี จะว่าใครเลย มันวัฒนะไม่ได้ถ่านเลย
น้องกูมา มันขี่รถอยู่ ที่ป่านี่โอ้ย มันว่า มึงอย่าเหนือ มึงอย่าเหนืออยู่อ้วนนะสบ ตัดหญ้า ตัดหญ้าบัดเมื่อฮอดเตาก็ได้แต่อาหารเข่งอยู่เด้นี่
เฮ้ย อย่าว่าอะไร โอ้ย
จักรถเจ้าสิกอง
ฮะ
สามรถก็กองรถเตา
เออ
ไปนอนพุ่นได้มัน
ใคร
นอนเผาถ่าน
เจ้าฮะ
มึงกูนี่ละ
เออ ไปกับไป จะบางเชียไปกับไป
ให้เขาเข้าให้เขาเอาขาดย่างอีกเด้ อีปอกเพื่อนนอนแถว
ไม่ได้ ปลา เจ็บหัวมุบมุบเลย เฮ้ยขาดแล้ว ปลาจ้ะ พอดีขาด เกือบตายเลย เกือบขาดเนาะ มันไม่ค่าเกือบตายแล้วโอ้ย
ปล่อยมื้อนั้นคือการฝนตกลิ้นงี้นี่
ฝนตกกันนี่ก็เด็ดออกเลยปัญหา
แม่นอยู่ เฮ็ดเวียกก็คือว่านั่นนะ
ใครเนี่ยมันล้นเด็ดฮอด
เดือดฮอดไปจริงเบิ่งแหละน้ำมันออกเบิดเลย เอาโปะ
น้ำมันออกเลย
น้ำออกไปแล้ว น้ำยังแหละน้ำงาม แม่นยังคุณ แม่นยัง ถ่าอยู่หันละเดี๋ยวกูโทรหาว่าหำก่อน หำหำเห็นน้องบ่ มันโทรมาหาแม่สองสายสามสายเลยเห็นน้องบ่ออกมาหลัดไป
ป้าจ้ะ โอ้ย ตายแล้วปะนางเอ้ย เป็นไงเจ้า ไหวบ่
คำว่าไหวมันไหวอยู่แล้ว
บ่ไหวก็ต้องไหวบ่สิเนาะ
ไหวก็ต้องไหว มาเอาเด้อลูกชูหามาเอาเด้อเขาบ่ได้เป็นตัดพื้นตะลวนมาเอานะ
โอเค
เปิดคลิปเสร็จแล้วก็จะโทรมา
เออ
ดวงโทรมาบอกมันมาเอาลูกมัน
ลูกมันจะควบมาฟังเหรอ ว่าภาษาต้องว่าภาษายังวะใช่ไหมมันจะฟัง
คุณพากันเข้าป่าเข้าดงไปหาคุจีลอง
เขาตัดฟืนจะมายืนตัดดำ เหนื่อยดิ โอ้ยหายใจบ่ทั่วท้อง
โอ้คะแนนบ่มีผมมันตายเด้
เอออย่าพาตัดออกเลย
ใช่แต่ว่ามีผม
มือเขามันมีแผลนะมันถึงเป็นหาอะไรแผลเมื่อวานแผลใหม่แผลเก่าหาแผลใหม่ไว้ จะเป็นซ่า ดุดันเลย เออ ไม่แทง ปะนางนั่งเศร้าเลย พากันนั่งเศร้าห่มนี่พอไม่น้อย
เมื่อยแล้วเนาะ เมื่อยก็เศร้า เศร้าเมื่อยก็เฮ็ดอีก มันมื้อนี้สิบ่ได้บ่รถไถนึงบ่ไถบ่ได้ก็บ่ต้องกินข้าว
ก็
ขี้หลายหลายกะ ฮะ ฉันตัว กินไปก็เสียข้าวซื่อๆ นอนโลด คะแนนบ่อยากเฮ็ด
ไผบ่อยากเฮ็ดนี่ฮะ แต่ว่าแฮงมันบ่ถึง มันก็บ่สบาย มาบวกบุกหนักอีกบ่ เขาว่า เอา ไอนี่ก็เซาบ่จัก
ลูกชายข่อยมาตัดฟืน
ลูกชายปะนางมาซอยเลย โอ้ เพิ่นมีผู้ซอย เพิ่นพี่น้อง เจ้าหน้าที่ให้แล้ว คนออกไปขาย ก็ไปให้บ่กล้องกันนะ เฮาบ่ไหวเลย
เติมเท่าใดหะ เต็มถังบ่ ไม่ คือว่าทางคือเอาเลยมา
ย่างใส่เสื้อลุงกันยิงแขวมา หนูกับพี่บายว่าสิเล็ง
<laughs> มื้อนี้ป้านางมีผู้ซอย สบายดีเด้อน้องเจิด นี่เจิดคนหล่อ
เขาขุดที่ลอยดูผมมันนะคะ ลาย
เอา สบายดี สบายดีเด้อแม่ บ่ได้เห็นลิ้นไหน เพิ่นว่าสลาเห็นลิ้นนะพ่อพี่น้อง สบายดีแล้ว เจ้าย่อพื้นซอยแล้ว
จักค่ะ
จักอยู่ใช้จักตายแต่มือเราแล้ว นี่กล้าถามอยู่
<laughs>
โอ้ลูกชายปะนางมาซอยปะนางเลย ลูกชายเฮาอยู่ใช่ปะนี่ ปะนาง ลูกชายเฮาอยู่ใช่ปะนี่
โทรไปนี่ละ
อะไรเฮ้ยเอาให้มดเด้อต้นนี่ให้ได้ยา เอาให้มันมดมันงาม
พูน
ฮะ
รถไทยเมื่อกี้พูดสิมาหมดแล้ว
ของเจ้าว่าน่ะ
ของเขา
ให้แก่
เขาพูดสิมาหมดคอย
อ้าวจะคือบ้าวค่ะ
เขายังเขามีผ้านี่ฮะ
กูบ่มีเครื่องจะติง
จะแชร์คอยเอาแคบกัน
ถ้าคือบ่ให้เขาอ้วนนะมัน เขาให้เขาอ้วนนะ
เออนี่ล่ะ
มันหากับเงินอีสุดเลย ซื้อให้เขากินแล้วเขาก็เลยซื้อมันแบบคนละหาย สุดเลย
แล้วดวงเอ้ยสบายดีนะ
สบายดี ได้ยินแต่เสียงนะพี่น้อง
สุดท้าย
อ้าว ไม่นั่งเลย
โอ้
มันออกมา
ผ้ากูได้ล่ะ
อันนี้ถามหาแต่ผ้า แต่ละมือแต่ละเว้นมา
แต่คนได้จากต้นเลยเฮ้ย
อันได้ของกูหมดแล้วนะ
ตัดเข้ากันบ่
บ่แล้ว
แม่ไม่ได้พื้นไปแม่นะ
พูดพื้นเขาอยู่ในผม อย่าให้มันพอ
พื้นมันมายังใส่
บ่มีไม้น้อยก็เลยอยากได้ไม้น้อยแผ่นแผ่นมันนั่นก็เอาดอก มันจะทำให้พ่อเก่าข่อย
ว่า ว่าที่ถ่ายยุก็เลยยาแล้วก็เลยไปอันนี้แล้วก็เลยเศร้า
แม่กาบ่แม่ก็บ่ไปส่งพื้นให้ข่อยเอาอีหยังเขาเจ้าเหียวัน
ปัญญามันมีพื้นแล้วเฮาบ่ได้เนาะ ตัดก็บ่แห้ง
โอ้ข่อยหมดแห้งมือกองพื้นมือวานมือวานข่อยได้นั่งขัด
ถ้าอ้วนแล้วหังสิได้หลายเพิ่นแห้งหลาย
ฮะ
อายุหันตายเลย
ถ้าอ้วนแล้วสิได้หลายแห้งหลาย
เจ้าเบิ้งผ้าใส่ผ้าได้ใส่แห้งเลย
เรื่อยจะไปใส่บ่
เจ้าถามอยู่
มันแพ้นะ แล้วบ่หาคนแถวนี้เสยเนาะ
มาทำมาซอยเลยครับลูก
ผู้บอกผู้บ่าวแถวนี้เด้ เขาบอกให้ที่เจ้าเอาปลายมันละเงามันก็จะเอาบ่
คอยบ่ฮู้ใครไปได้ขอเชื่อมันแต่ใครพอมีจัก
มันเอาแห้งหมดเถิงยังว่า
อันนอกเฮ้ยอันนี้มีจากผ่าเห็ดเสาได้เด้เนาะ มันซื้อได้หาลำมานะ เบื้องนั้นก็ได้ได้หาเสาจากเมตร3 เมตร ต้นขี้โม่นี่ก็เลื่อยลงนะแม่นาง
โอ้ยเจ้าจะบอกข่อยน่าดู
เขายังบ่รู้นะไปเรื่อยเลย
เขาอยากเลื่อยลงเลยจะได้เขาก็สิมุดลง
ถ้าได้มีแห้งเอาลงโลด
ต้นมันนอนจึงดึงนี่ยังไม่ได้ตัดใช่ไหม
ตัวนี้เจ้านิ้วเทิงบ่ล่ะ นิ้วเทิงไป
ได้เจออันนี้นี่ มากินเอาแห้งก่อนนะแม่นี่น่ะเอาไข่กินเสียใจได้เอาไข่เราบอกกินเลยนะ นี่น่ะเอาไข่กิน
โอ้กูหากันกินเป๊ปซี่เขาไปกิน
ตาคือทีนี้มันจะกระตาโดดท่าแนมไปกับบริเหตุ
โอ้
ตาให้กินอยู่
กูถือกินมัน กูถือกินมัน โลเอามาบ่
ทาง ทางออกก็ทางเลย
บ่ได้
เออกูข้าวหมูเนี่ยได้กับหมูนะกู
ไปเลย
ตัวใหญ่
เออ
มันจะแทงตาอย่างนี้นะ
นะเดี๋ยวเราไม่ได้แทงตาเขา
เออกูผู้น้อยเด้กูไปได้มันหาผู้ใหญ่กับทางมัน
ตัวนี้กระสิบแน่นี่นี่ตัวขาวๆ เออเรื่องมาแทงตาเจ้าของ จะบอกเขานะ เอาลงไหมไปเกิดไป ไปทางไหนบ้าง ให้เขาไปนะให้เขาเอากระแจรถไว้เขาแล้ว
ไปกูคันพื้นคันกูตากระคันน้ำกู
ไปนะ ไม่ใช่อันถุงเจ้า ถุง ไม่ได้ลาก็คือ
ยังไม่ใช่กุญแจเฮือนกูเด้ เออกูเข้าเฮือนบ่ได้อีกเลยฮะ
กระแจรถนี่ก็รถ
นี่กุญแจรถอยู่ในดาบ
แจรถอีกพูดนะไว้เนี่ยเขาไปใช้เครื่องป้าไปนะแม่ไป
กุญแจรถมึงได้จ้ะ เออ
ไปเบิ่งได้สองที่คือบ่ได้ดอกมันนี่ไปหมด
อัน แล้วตีก็อยู่หัน
เบิ่งปะนั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเปรียบเฮาแท้ เต็งเนาะมีคนมาช่วยแล้วมาบอกเขาเลยเรื่อยๆอยู่ เฮาสิตายเลย ให้เฮาเซาเมื่อยแน่มาก็ได้ ป้าเจ้าบีอันนี้ทนเลยนี่
พ่อรถจะได้ของเขาค่ะ
โอ้ย
เขาท้องไอ้น้องเนาะ โตนี่เขาถูเอา
ไปนางเอ้ยขั้นแรกเราก็มาแบกซอยเฮานี่เด้อ นี่แหละ ประกาศผู้ใหญ่บ้านเอ้ย บอกไปนั่งแบกซอยเด้อ
อันนี้ขึ้นอีก ยังอยู่เด้อเฮ้ย เต็งบ่มีปัญญาขึ้นแล้วมันสูงล่ะ
เย้ลูกชายมาเลยดิ ให้ข้าวเด็ดให้ข้าวดม จะจีแล้วเหรอคะทางออกทางกัน
ความหมุน ถ้าหมุนอะไรก็หมุนสร้างแบบ
ย่านฝรั่งแพงไว้ก็เลยบ่กล้าทาง
มือคนโตแค่กระเต็กทุกข่อยเขาว่าเอาเนี่ยทานเดี๋ยวเขาคือข่อย ดำหน้าได้ เหยียบน้ำก็จะปุ๊บ
มีแต่ต้นน้ำ
เลยว่าเขา
เรียกพูดได้พ้นอยู่ แต่พ้น
มันทำมันพ้นเป็น
ไม่ผลนะ
นี่นะนี่นะรถนะ
นี่นะใช้นี่นะ จะหลับหัวมันกลับมาแก่ให้มันแหละ บักแบะ
บอกไปอีกแล้ว คุณจะบอก
แล้วก็ผัวมันมาแก่ให้
โอ้ ไม่ได้ โอ้ย สมัครผัวสัวเข้า ไปนั่ง ไปสมัครผัวสัวเข้า มาแบกพื้น โดยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปก่อนไม่น้อย ขอตัวไปพักผ่อนก่อนบ่ไหวแล้ว
อย่าพัก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ปีนอยู่ได้จะพอผักมาก
สบายดีสบายดี